ครับแค่หน้าเลยนะครับนี่คือบทเพลงที่ยิ่งใหญ่มากๆนะครับก็เปิดตัวกันไปด้วยมิสุบุรุษเพลงนี้ฟังและดูพร้อมกันทั่วประเทศไทยและจริงๆนะครับต้องบอกว่าบทเพลงนี้นะครับซึ่งประพันธ์โดยอาจารย์ยุ้ยมานัสสักครับซึ่งเป็นนักประพันธ์เพลงกลุ่มเพลงชื่อดังนะครับที่ร่วมงานกับค่ายเพลงใหญ่มาอย่างมากมายแล้วก็ได้ดนตรีในภาคของการทำดนตรีโดยอาจารย์จินนี่ภูไทยนะครับซึ่งอยู่ในห้องอัดมาเขาเรียกว่า ไม่ต่ำกว่าสี่สาหห้าวันครับในการที่จะเรียบเรียงดนตรีนี้ให้ยิ่งใหญ่จริงๆนะครับเอาละแน่นอนที่สุดนะครับเราคงอยากได้ฟังความรู้สึกนะครับของในแต่ละส่วนที่ทําให้ก่อให้เกิดในเรื่องราวของภาพยนตร์เรื่องนี้นะครับกระเดิรเลยนะครับคงจะต้องทักทายนองตุ้มตาก่อนในฐานะนักแสดงนํานะครับจากภาพยนตร์เรื่องนี้นะครับตุ้มตามก็ผ่านงานแสดงมานะครับทั้งในส่วนของละครมาแล้วนะครับแต่นี่เป็นเอ่อเรียกว่าเป็นหนังผีเรื่องแรก คนถ่นยฟิล์มตรงตามรู้สึกไงบ้างครับที่จริงแล้วในในในวันที่ทำอะไรอย่าเงี้ยครับก็คิดว่าจะน่ากลัวนะครับเราไม่เราไม่ได้น่ากลัวแาบนั้นในพื้อหลังนะครับแต่พอเป็นคนงานแบบว่าจริงแล้วแบบโอ้ยยิ่งถ่ายมาแงเลยนะซึ่งซึ่งก็ผมคนโผ่ครับเพราะอะไร้อยผมก็กลัวเรื่องนี้อะไรอย่างเงี้ยครับก็เลยแบบว่าเออในจริงหลังเรื่องหลังแล้วทุกคนเราต่างันมากทำงานกันเต็มที่แล้วก็ส่งผลไป ครับนะครับการทศัศนาน,นะครับคนนี้ก็เคยทำการแสดงมาหลายเรื่องนะครับและคนนี้เรียกว่าการพลิกบทบาทของตัวเองจุดไยแมครับจะได้รู้ะะแล้ว <laughs> ว่า,าด่าใครเ,คเ,เราเเบบนี้ยังไงก็คือเป็นการพลิกบทบาทครับท่านสำคัญเลยว่าแนวเพลงของเราเราก็จะเกี่ยวกับธรรมะอแต่เรื่องนี้ชั่วร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับก็ต้องบอกว่าเป็นอีกอบทบาทที่เราคือตอนแรกรอนโจน้ัข้ามาวอนโจน้เขมาว่า พี่มีบทหนึ่งให้น้องเล่นครับอยากแต่ไม่รู้ว่าน้องจะเล่นหรือเปล่าเพราะว่าบทมันค่อนข้างท้าทายแล้วก็มีฉากเคโลติกค่อนข้างเยอะครับคือผมมองว่าบทนี้มันจะเป็นบทสอนใจให้คนที่คิดทําผิดในคำว่าขายบ่แล้วก็คนที่มีความคิดว่าที่กำลังจะแหกบ่อะไรบางอย่างเนี่ยให้ได้รู้สึกคิดเพราะสุดท้ายแล้วเดี๋ยวตัวละครของเดี่ยวจะมีจุดสอนใจอย่างนั้นมากๆในหนังเรื่องนี้ไปดูกันดูกันนี่นนะครับเด็กนักเรียนทุกคนครับ แม่ต้องบอกว่าสปิริตของเขาสุดยอดถึงว่าจะมาแบบสี่ขาก็ตามโชคดีว่าถ่ายเสร็จไปก่อนก่อนเกิดอุบัติเหตุนะเนี่ยครับผ่านภาพยนตร์เรื่องใหญ่ฟองใหญ่มาแล้วจนมาถึงคลายอ้อเป็นไงบ้างครับกับบทบาทนี้อ่ผมจะพูดของก๊อฟยี่นี่ย่ใช่แต่กิ๊วมขึ้นเอาเดี๋ยวอ่ะก๊อฟยี่ให้เน็กยใหหนึ่งครับผมเพราะเราะแค่ขาเดียวอยู่พูดไปเรื่ยกันแล้วกันนะครับ ก็เป็นความรู้สึกภาคภูมิใจกันมากครับที่ได้มีโอกาสเป็นส่วนหนึ่งนะครับผมของงานศิลป์นะครับผมคิดว่าเป็นอีกหนึ่งแขนงที่ป๋อโจยังไม่เคยทำนะครับผมว่าเป็นผู้นำแล้วกันนะครับผมเป็นผู้นําในหลายๆเรื่องนะในกำมือพี่ชายผมนะครับผมทำหนังก็น่าจะเป็นคนแรกในวงการอมอลำที่หยิบจูงทางบาไทยออกขึ้นมาทำนะครับแล้วผมก็มีความรู้สึกว่าแกทำถูกจริงๆนะครับผมก็เลยเยี่มเยินเยี่หัว ครับผมก็ฝากพี่น้องนะครับผมบอกต่อนะครับผมไม่ว่าจะสื่อโซเชียลแขนงไหนก็ตามนะครับผมบอกต่อด้วยกันด้วนว่าวันที่1 7ครับทุกงภาพยนตร์นะครับผมอย่าลืมครับฝากค่ายพ่อแม่พ่อแม่ใจด้วยกันนครับผมขอบคุณท่านเด็กทุกคนนครับและแน่นอนที่สุดนะครับหนึ่งในนักแสดงที่เรียกว่าพลิกบทบาทเลยจากลีลาการไร้น้ำสวยๆบนเวทีสาวร้อยเพลี้ยแป้งนะครับถือได้ว่าเป็นระดับ นด็กเอกรือต้นๆแต่ว่าต้องมารับบทที่เกลียกตัวเหลือเกินครับนี่ก็คือน้อกแอมเหลาไม้แสงทองครับเอ็มเอ๋เป็นอย่างบ้างคะสวัสดีค่ะตื่นเต้นค่ะพี่เอาก็ปอะด็นต้องขอขอบคุณบอสโจอนะคะที่ให้โอกาสเอ็มเต้รับบทแบบนี้นะคะถือว่าเป็นเป็นหนังเรื่องแรกค่ะค่กับพยรื่องแรกนะคะที่มีโอกาสเด็กแล้วก็ยอมรับว่าคาแรคเตอร์อี่แบล้นะคะก็คือสาวผมรงสร้างที่มีฉากบนรถบัสกับ กับการทัศนานั่นแหละถามอีเวลอยู่นี่อยู่นี่ค่ะนี่ชาโก้รบปัานนั่นแหละค่ะนั่นคืออีเวลนะคะวันนี้ก็ทุกคนก็จะได้ดูแล้วก็พิสูจน์ได้ว่าอีเวลเป็นตัวละครแบบไหนแต่ในคาแรคเตอร์ของเราบแอมนะคะก็จะเป็นคนที่ลบหรู่ครูบาอาจารย์คนที่โอสเซอร์ไท,ทยองคนหี่น,ออน,นี่นก้ยังคือมากออบแอมสีบกับดีบัตินั่งกลก็คืออีเวลเนี่ยจะเป็นตัวละครที่แห่ทุกบทนะคะก็รอหรูตามอารมณ์ภาพอารค่ะ โดยใบีเดียวว่าจะแซ่บแค่ไหนถ้าขอแอบครับและก็ยังมีน้องนักแข่งที่พมวันด้วยซึ่งก็แน่นอนที่สุดรับบทแบบโอ้โหแซ่บมากในเรื่องหลังจากที่โดนท้าทามมาเป็นไงบ้างครับกอนแรกก็ังมว่าจะเล่นไหมเพราะว่าเป็นานเรืที่เล่นปกติแล้วจะเล่นแีแล้วก็ไรยรไม่อันนี้เป็นภาพยนเรื่องแรกเลยแล้วหลายคนอาจะบอกสงสัยว่า นอะไรในเรื่องแล้วบางคนก็ไม่รู้คนไหนจะต้องแข่งเรื่องเพราะว่าพี่คบนปากพีน่าพีโตเองมากเลยแล้วก็เปลี่ยนลุคคาแรคเตอร์ที่เคยเป็นอยู่นะคะจากเดิมมากๆเลยยังไม่เคยติดตามนะคะว่าน้องแข่งอาจจะเป็นจุดพีคที่สุดในเรื่องก็ได้เดี๋ยววันนี้ทุกคนจะได้เห็นต่อสายตาเลยครับว่าบทปากมันตื่นเ้นเป็นอย่างไรนะครับกับการแสดงครั้งแรกในภาพยนตร์เรื่องขายอ้อครับไปที่ฝั่งรู้บ้างครับ ะครับตัวกลไกสําคัญนะครับที่จะบบอกว่าเนี่ยไข่อ้อเนี่ยเวลาเจอแล้วมันเป็นแบบนี้อ๊อฟเสือผลครับเป็นยังไงบ้างครับบทนี้เพราะว่าครั้งแรกมาเขาบอกว่าโอ้โหก็วันนี้ก็ขอบคุณบอลโจรมากนะครับก็รีโอกาสสู้รบกันมาตั้งแต่ช่วงแรกๆเลยนะครับผมที่ได้บอลโจรตต่อมาแล้วก็ ในบทก็สา้งบเป็นชายครับแล้วก็เป็นตุ๊กาของที่เป็ตาตุ๊ตาของที่เป็นตาแล้วก็ในในบทก็ท้าทายมาสมควรเพราะว่าอุ้มไปก่อนก่อนอุ้มไปก่อนทุกคนต้องไปดูในโรงแมนต้องต้องไปดูในโรงภาพยนตร์นะครับพี่น้องแล้วก็มีโอกาสได้ลงโอเอสทีแล้วก็เพมงของตัวตัวแล้วก็ลงสกอรีมมีะครับมีหลายเหตุการณ์มากลาดในในในกองละครก็รู้สึกว่า เป็นการยกระดับกับครว่าหมอรนำะหรือมาตีแผ่กับคำว่าไทาอรอ้อฟเพืนคนได้รู้จักเพราะว่ามีหลายคนก็มากถามมาใน,นท,าที่ตอบถามนาทุกช่องใว่าไทาอรอ๊อฟหมายถึงอะไรไลยอ๊อฟแปลว่าอะไรเนี่ยเดี๋ยววันนี้พวกเราจะมาตอบคำถามทุกคนว่าไทาอ้ออฟหมายถึงอะไรแล้วก็อยากให้ทุกคนได้ดูว่าหนังไทอ้ออฟเนี่ยเป็นหนังที่ทําให้หมอรำเนะี่ยยกระดับระดับหนึ่งทำให้ทุกคนได้รู้จักไทอรอ้อฟเพิ่มากขคือ สมซนตลาดแน่นอนแน่นอนนะครับแต่ไปรอดูบทบาทของเขาในแผ่นฟิล์มนะครับพี่ดิวธทราพัสครับอันนี้ก็เป็นคนสําคัญของเรื่องที่ทําให้เรื่องเดินกิดกาแต่ตอนต้นเลยจนจบสุดท้ายครับเป็นยังไงครับพี่ดิวสวัสดีครับสวัสดีทุกคนด้วยนะครับเรื่องความรักดิวเป็นคนอีสานมาเบิร์กบอลรับนะครับแล้วหลังจากนั้นไปเจอสาวน้อยพิมพ์รัตนแพงไปเจอบอชโจความแบบว่าไปเบิรงหมอลรับดูวัชโจก็เลยบอกว่าชวนมาเล่นหนังด้วยกันไหมอะไรเงี้ยแต่ด้วยความแบบ เดียวกำลังดีวก็ได้ไม่ได้รับ่าตัวหรือ่าตอบแผ่นแต่เดียวยางอยากจะเล่นอย่างเรื่องนี้เพื่อให้ทุกๆกคนได้รารู้ว่าไายอ้อคืออะไรในบทก็ชื่อว่านกกี้นะครับก็จะเป็นตัวจีนของเรือไปรอชมในข้ามรอยนต์คายอ้อด้วยครับครับผมนิดนึงครับนิดเึงครับแลเบลวนิมาดาครับบทบาทนี้นะคะต้องบอกว่าเป็นตัวสําคัญเลยที่จะเฉลยปมของไายอ้อทั้งหมดยังไงบ้างครับ สวัสดีค่ะเคดาขอสวัสดีแขกผู้เกียรที่มาร่วมนร่าในวันนี้ด้วยนะก็ดีใจแล้วก็ภูมใจมากค่ะที่ได้เป็นส่วนหนึ่งหวทออนคะก็ขอขอบคุณโอกาสดีๆจากลอโจด้วยนะคะแล้วก็พี่ๆทีมงานที่ได้รับรุ่านะคะเบก็รับบทเป็องแพค่ะคองแพก็จะเป็นเด็กหญิงบ้านคนนึงที่ม ว่าในอนาคตเราอยากจะเป็นศิียินหัหลับที่โดดยางเหมือนยี่ป็นของเขาแล้วก็เป็นคนที่จะพาเพื่อนๆไปไขปริศนาระหว่างโลกวิญญาณกับโลกมนุษย์อ่ะบุกเอาไว้ก่อนว่าจะไขยังไงนะครับบิ๊กผู้ใหญ่บ้านกินแลนด์คนนี้ออกมาทีไรจะต้องหาทุกฉากขอบอกก็ท้าหมดดีก็ถือว่า